เลยได้ไหม
ต่อได้เลยชุดนี้
ลีลาการประสานสิ่งของบนปลายปากพร้อมแล้ว Let's go.
海豚顶球，他们加油加油！小朋友们加油！
Wow, they are boxing with spot on them.
เป็นไงคะมา ส่งอุปกรณ์กันเลยค่ะ
หนูหนูวันไหนลูก อ๋อ วันนี้มาแล้ว โอเค เก็บอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยนะนี่คือความสามารถเล็กๆน้อยๆของเขานั่นเอง
ถูกต้องแล้วค่ะช่วงนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
ยังไงอะคะ
ขอดูลีลาแบบสูงๆ
นี่ acting คุณดีมากเดี๋ยวแป๊บนึง
ท่าเยอะท่าเยอะ
กดปุ่มลงมาก่อนเขาจะได้
เดี๋ยวเสียเมียนข้างล่างคุณเอาลง
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ตื่นเต้นเทรนเนอร์ตื่นเต้นเทรนเนอร์อย่าเพิ่งตกใจค่ะอีเสีย
โอเค เอาลงมา
มาแล้ว
โอเค
พร้อมไข่ถุนเจียวเกาฉิว
Okay, ladies and gentlemen, keep an eye. One, two, three, let's go! หมดยังหมดยัง
อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
Okay, ladies and gentlemen, one more time. Ready, go!
Sorry, good job.
สุดยอดมากนะคะเรียกว่าขึ้นไปสัมผัสลูกบอลนะคะกลางอากาศโดยใช้ปลายปากแล้วก็คีบหางนั่นเอง
ยังมีอีกหนึ่งความน่ารักความสามารถมาฝากท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
ยังไงอะ
ชุดนี้เดี๋ยวให้โลมาไม่เอาดีกว่าแล้วไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ให้โลมาหอมแก้มเทรนเนอร์โชว์
คุณก่อนล่ะคะ ได้จากสาวสวยของเราผมยาวอยู่คนเดียวเลยนะคะ
มา
เอายังไงหอมแก้มกับน้องโลมาใช่ไหมพร้อมแล้ว one two three up and kiss. They will explain along to take it by kissing. Okay.
亲吻亲吻，开图亲吻，亲眼是一二三，ขึ้นมาจุ๊บจุ๊บ亲吻，哇，很可爱可爱。
โอ้น่ารักมาก
这边可以吗？ต่อเลย可以可以，一二
ซ่า
三，我
อ้าว
这边
ไปนู่นเลย หนูรอก่อนนะลูกนะ โอเค โอเค
ไปเช่ไปเช่ด้านนี้ขอแบบนานๆนิดนึง
โอเค นานๆหอมนานๆแบบ mouth to mouth ได้ไหม โอเค one two three จูบเลย โอ้ย
น่ารักไม่ไหวอ่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะลิ้นเป็นไรอะ
ใช่ เนี่ย
อะไรคะ
ฮะ
อ๋ออีกหนึ่งรอบเขาบอกขอหนึ่งรอบ
เออเธออีกรอบ
โอเค ladies and gentlemen, one more time. 一二三。
One two ไปแอคอื่นแล้วค่ะไปแอคอื่นฮะ
Oh, I know, I know. Can I you take care?
ว่า
This is Thai massage.
อ่ะ
You know Thai massage? รัชดา
เออเดี๋ยวไม่ใช่
อ๋อใช่เหรอ
ไม่ต้องอันหมออันหมอนวดแผนไทยนวดแผนโบราณ
อ๋อนวดเอาใจ
Are you sure?
โอเค
Sure. Everybody once more time.
โอเค一二三 let's go.
เนี่ยเราก็คุยกันแล้วว่า
อะไรอ่ะ
他不喜欢
ไม่ชอบแล้ว
เบอร์เทรนเนอร์นะวันนี้他喜欢亲吻小姐很漂亮
อยากหอมสาวๆสวยๆด้วย
啊对你问
เดี๋ยวถามเอง หนูจ๋าอยากหอมสาวๆสวยๆสักคนสองคนไหมลูกด้านบนล่ ลูกไหนโอเค
อยากหอมแก้ม
ช่วงนี้เราจะขอผู้ร่วมสนุกนะคะขึ้นมาหอมแก้มกับน้องโลมานะคะสี่ท่านเท่านั้น
สี่ท่านเลยผู้โชคดี
ถูกต้องค่ะแต่ว่าช่วงนี้ตัดภาพมาที่ด้านนี้ก่อนเลยค่ะ โอเค Ladies and gentlemen.